เปิดรถเลยครับเปิดรถเปิดรถเลยครับเปิดรถเลย เปิดรถสองเลนเลย เปิดสองเลนเปิดสองเลน เกียร์ ข้างเลยข้างเลยนะโยข้างเลย สองข้าง เปิดฝากระโปรงมาปะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไอ้หรอเกียร์ขับก่อน
ตามรถตาม
เอาถอยไหม
เอาดึงถอย เดี๋ยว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 เก็บสายอยู่เก็บสายอยู่ หักซ้ายหักซ้ายสุดเลย มา หักซ้ายหักซ้าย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  ซ้าย ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยรถยกมา ต้องยกมาอย่างนี้ ยกนะ เขาบอกห้องนี้คว่ำมันหลายตลบแล้วครับเนี่ย ตัง แยกตีวงเงินเนี่ยนะ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บรถแดงมันตัดออกมาแยกข้างผมครับ
เราเราหักรถ
ครับผมก็ค่อยเบรกแล้วหักรถแล้วรถมันแหว่งอยู่แล้วมันหนักหลัง
มันมันบรรทุกมากี่ถังอะทั้งหมดอะ
หกสิบครับ
หกสิบถังอะ
ครับผม
จะกำลังจะไปส่งว่ะ
กำลังจะไปส่งครับ
อ๋อรถเขาเสียหลักคว่ำเหรอแต่ไม่ได้ชนรถสกรรมเหรอ
แม่ ไม่ได้ชนครับถ้าผมเบรกถ้าเบรกจังๆชนแน่นอน
รถรถที่คว่ำ
แม่นผมเลยค่อยๆเบรกแล้วหักซ้ายเข้าไปครับ